สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกันก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง fun volleyball กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมามาดูตารางคะแนนและก็อันดับล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ในเลกที่สองนะครับหลังจบนัดล่าสุดเลยครับ นัดที่ ยี่สิบสี่ ล่าสุด ในนัดนี้นะครับ Sariyer ก็พลิกแพ้กาลาตาสลายนะครับ ทีมอันดับที่หกล่าสุดไป หนึ่งต่อสาม เซต มาดูกันว่าตอนนี้ Sariyer อยู่อันดับที่เท่าไหร่กันแล้วนะครับ จะบอกก่อนนะครับว่าในนัดนี้จะมีทีมที่เปลี่ยนอันดับกันไปมาเยอะมากนะครับ มาดูกันว่าทีมไหนเปลี่ยนอันดับไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็นวากิฟแฟงแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ ยี่สิบสอง แพ้ สอง มี หกสิบห้า แต้ม วากิฟแฟงก็จะฝูงนะครับ รั้งอันดับที่หนึ่งอยู่ในตอนนี้ ยังไม่มีทีมไหนที่สามารถแซงได้เลยนะครับ คาดว่าคงสามารถเข้าสู่รอบสี่ทีมได้อย่างแน่นอนครับอันดับสองนะครับ ตอนนี้เป็น เอ็กซาซีบาซีดานาวิดนะครับ ของบอสโควิด แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ ยี่สิบ แพ้ สี่ มี หกสิบ แต้มนะครับ ของบอสโควิด ในนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเฟเนบาเช่ไปนะครับ ในบ้านของเฟเนบาเช่อันดับที่สามล่าสุดนั้นไป สาม เซตรวด ช่วงเซตแรกนะครับ ก็สูสี แต่ในช่วงเซตสอง เซตสาม และเซตสี่นะครับ เอ็กซาซีคือหลุดไปเลย เลยทำให้โดนเฟเนบาเช่ทุบไปนะครับ สามต่อศูนย์ เซต โดยคนที่ top score นะครับ ในแมตช์นั้นก็คืออารีนาเฟโดรอฟเซวานะครับ ต่อด้วยอันดับที่สามนะครับ ตอนนี้เป็นเฟเนบาเช่โอเป็ดนะครับ แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ ยี่สิบ แพ้ สี่ มี หกสิบ แต้มนะครับ เฟเนบาเช่ก็ล่าสุดชนะ เอ็กซาซีอันดับที่สองไปนะครับ ตอนนี้ก็คะแนนก็เพิ่มมาแล้วนะครับ และก็ยังรั้งอันดับที่สามอยู่ ถ้าชนะในนัดต่อไปนะครับ มีโอกาสที่จะแซง เอ็กซาซีและมาอยู่อันดับที่สองแทนได้เลยนะครับ อันดับที่สี่นะครับ เป็นเติร์คฮาวายาลารี ทีมนี้ก็เป็นทีมที่แกร่งเลยนะครับ สำหรับในลีกตุรกีในปีนี้ แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบเก้า แพ้ ห้า มี ห้าสิบสี่ แต้ม สำหรับเติร์คฮาวานะครับ ทีมนี้ล่าสุดนั้นก็เอาชนะเมอร์กรุ๊ปไปได้นะครับ สามต่อศูนย์ เซตในบ้านเลยนะครับ อย่างสุดมัน ตอนนี้ก็รั้งอันดับที่สี่อยู่ และก็มีข่าวล่าสุดนะครับ ก็คือสโมสรนี้ได้ต่อสัญญากับนักตบสาวฮันนาออตมัน และก็สาวแวนรายจากแคนาดาด้วยนะครับ อันดับที่ห้าเป็นกาลาตาสลายนะครับ แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบหก แพ้ แปด มี สี่สิบแปด แต้มนะครับ สำหรับกาลาตาสลายล่าสุดเอาชนะทีม Sariyer คาบ้านเลยนะครับ สามต่อหนึ่ง เซต ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ห้านะครับ คนที่ top score ในนัดที่สู้กับ Sariyer นะครับ ก็คืออเล็กเซียนะครับ เบอร์ สิบสี่ ต่อด้วยอันดับที่หกนะครับ เป็น พี ที ที Sport แข่ง ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบหก แพ้ แปด มี สี่สิบสี่ แต้ม พี ที ที ในนัดต่อไปนัดที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเจอกับทีม Sariyer ของเพียวและบิมนะครับ มาดูกันว่า Sariyer จะสามารถเอาชนะ พี ที ที ได้หรือไม่นะครับ ต้องรอติดตาม โดยในเลกแรกนั้นนะครับ Sariyer ก็สามารถเก็บเซต มาจาก พี ที ที ได้นะครับ สอง เซต โดยแพ้ไปนะครับ สามต่อสอง เซต อย่างน่าเสียดายและสุดมันมากๆ พี ที ที นะครับก็มีนักตบต่างชาติอยู่ประมาณ สาม คนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โดยตัวตบหัวเสานะครับ สอง คนที่อันตรายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะนักตบจากบราซิลนะครับ และก็จากบัลแกเรียครับ ถ้า Sariyer จับทางและก็ปิดบอลเขาได้เนี่ยสามารถเอาชนะได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องรอดูฟอร์มของ Sariyer นะครับ ฟอร์มของเพียวและประสินนะครับ หลังจากที่หายจากอาการโควิดเนี่ยดูท่าทางว่าจะเหนื่อย แล้วก็ฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอดูแล้วก็ต้องรอเวลากันต่อไปนะครับ รอเชียร์ครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ เป็นทีมไอดิน ตอนนี้ก็แซงโกเซบรูและเมิร์กกรุ๊ปแล้วนะครับ มาอยู่อันดับที่เจ็ด แข่ง ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบเอ็ด แพ้ สิบสาม มี สามสิบสี่ แต้มครับ อันดับที่แปดนะครับ เป็นทีมโกเซบรูหล่นแล้วนะครับ หล่นมาอยู่อันดับที่แปดแล้ว แต่ก่อนหน้านี้อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ โดนไอดินแซงไปอยู่อันดับที่แปดแล้วครับ ตอนนี้โกเซโบรูแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบ แพ้ สิบสี่ มี สามสิบห้า แต้ม ทีมนี้นะครับ ล่าสุดก็แพ้ให้กับโบลูเบลาดินนะครับ สองต่อสาม เซตอย่างน่าเสียดาย และก็ยังเกือบแพ้การายโยลารีด้วยนะครับ สำหรับทีมนี้ฟอร์มตกมากๆเลยนะครับ สำหรับเลขสองของโกเซโบรูต่อด้วยอันดับที่เก้านะครับ เป็นทีมเมิร์กกรุ๊ปซิงโกตาทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มตกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็แข่ง ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบ แพ้ สิบสี่ มี ยี่สิบเก้า แต้มครับ อันดับที่สิบนะครับ ก็ยังคงเป็น Sariyer ของเพียวและบิมนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบ แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ เจ็ด นัดนะครับ แพ้ สิบเจ็ด มี ยี่สิบเอ็ด แต้มครับ คะแนนก็ยังไม่ยังไม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าล่าสุดก็แพ้ไปนะครับ แพ้ให้กับกาลาตาสลายไป สามต่อหนึ่ง เซต อย่างน่าเสียดายคาบ้านเลยนะครับ แพ้ไปก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่า Sariyer จะสามารถเอาชนะทีมอื่นๆได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ในลีกตุรกีของ Sariyer นะครับ ในเลขสองจะจบเหลือแค่เพียงสองนัดแล้วนะครับ มาเชียร์ Sariyer กันต่อนะครับ ว่าจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่นะครับ รอติดตามครับในนัดที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ครับต่อด้วยอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นทีมโบลูเบลาดิน แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ หก แพ้ สิบแปด มี สิบเก้า แต้ม หลังจากล่าสุดนั้นนะครับ ที่เอาชนะโกเซโบรูไปได้นะครับ สามต่อสอง เซตสุดมัน ตอนนี้ก็คะแนนก็เพิ่มมาแล้วนะครับ และยังมีสิทธิ์แซง Sariyer ได้นะครับ ถ้านัดต่อไปโบลูสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต หรือว่า สาม เซตรวดนะครับ จะเก็บ สาม สาม คะแนนเต็ม แล้วก็สามารถแซง Sariyer ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบ ได้เลยนะครับ รอเชียร์ Sariyer นะครับ ให้อ่าชนะในนัดต่อไปแล้วก็หนีห่างโบลูให้ได้เลยนะครับ ต่อด้วยอันดับที่ สิบสอง นะครับ เป็นทีมการายาลารีแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ ห้า แพ้ สิบเก้า มี สิบหก แต้ม การายาลารีก็ตอนนี้หนีบวยแล้วนะครับ สามารถขึ้นมาอยู่อันดับที่สอง แซงนิโลเฟยไปนะครับ ก่อนหน้านั้นก็อยู่อันดับที่ สิบสาม ครับ ต่อด้วยอันดับที่ สิบสาม นะครับ ตอนนี้เป็นนิโลเฟยหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้อยู่อันดับที่ สิบสอง นิโลเฟยตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม แข่ง ยี่สิบสี่ นัด ชนะ ห้า แพ้ สิบเก้า มี สิบห้า แต้ม และอันดับสุดท้ายในตอนนี้นะครับ อันดับที่ สิบสี่ เป็นเยสริยุทธแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ ยี่สิบสาม นัด มี สี่ แต้มนะครับ ชนะก็คือชนะการายลาดี้ในเลกที่ หนึ่ง ไปนะครับสำหรับทีมนี้เยสริยุทธก็มีโอกาสตกชั้นสูงมากๆเลยนะครับ จะต้องไปลุ้นต่อในดิวิชั่นต่อไปนะครับ และนี่ก็เป็นตารางคะแนนและก็อันดับล่าสุดในลีกตุรกีหลังจบนัดที่ ยี่สิบสี่ ล่าสุดเลยนะครับ มีหลายทีมนะครับที่เปลี่ยนอันดับแล้วก็เพิ่มคะแนนขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับนัดนี้จะจบลีกแล้วนะครับ ทุกทีมในลีกตุรกีก็ใส่สุดใส่มันเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ